ในคลิปม้าของชาลี 072 ผมได้พูดถึงเรื่องว่า ผมได้เลือกม้าฟักแฟง เพื่อจะฝึก เป็นม้าครูตัวที่สอง แต่ว่าในคลิปก่อนมีแต่รูปถ่ายไม่ได้มีวิดีโอ วันนี้ผมเลยลองตั้งกล้อง นะครับ ตั้งกล้องไว้กับ เสาของ ลานฝึก แล้วลองถ่ายวิดีโอดู ผมติด อาน ฟักแฟงมาจากคอก หลังจากติดอานแล้วผมจูงฟักแฟงจากคอก มายังลานฝึก ตอนนี้ผมทบทวนการจูงฟักแฟง ขณะที่มีอาน นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ การจับเชือก จูงม้า ควรจะจับคว่ำมือ นะครับ ในภาพผมจับคว่ำมือ เพราะว่า ลักษณะเวลาเราจับคว่ำมือ เมื่อม้าไม่ยอมหรือม้าแว้งที่จะทำร้ายเรา นะครับ เราสามารถยกศอกขึ้นกัดได้ง่าย วันนี้ผมจะทดลอง ฝึกอีกขั้นตอนหนึ่ง คือผมจะทดลอง สวมเหล็กปาก ให้กับฟักแฟง นะครับ ในวิดีโอ ผมกำลังจะ สวมขุม ที่มีเหล็กปากให้ ผม ขุมฝึก ที่เป็นขุมเชือก ยังค้างอยู่แบบนั้น แล้วผม ใช้เท้า เหยียบ เชือกไว้เพื่อไม่ให้ฟักแฟงขยับไปไหนได้ นะครับ ขุมที่ผมทำไว้สามารถปรับ ความสั้นยาวของแต่ละ ตอนของขุม นะครับ มีปรับได้ตั้งแต่จะขยับว่า เหล็กปากควรจะอยู่ใกล้ หรือไกลจากปากอย่างไร นะครับ สามารถปรับ สายรัดคาง แล้วก็สายรัดที่อ้อมมาที่หัวของฟักแฟง นะครับ ตอนผมใส่ขุม ให้ฟักแฟง ผมแกะเหล็กปากข้างหนึ่งไว้ก่อน นะครับ เนื่องจากว่าเขายังไม่เคยใส่เลย วันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาจะใส่ ฟักแฟงเป็นม้าที่ดี ยอมให้ผมเอาเหล็กปากเข้าปากได้โดยง่าย สังเกตนะครับเวลาที่ เหล็กปากอยู่ในปากม้าและอยู่ในตำแหน่งที่ยัง ไม่เหมาะสมม้าจะเคี้ยวนะครับม้าจะเคี้ยวส่วนใหญ่ เหล็กปากอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมคืออยู่ในตำแหน่งริมฝีปากไม่ใช่ที่มุมปากครับ อยู่ตำแหน่งที่มุมปากเพราะตรงมุมปากม้าไม่มีฟัน นะครับตอนนี้ผมรู้ตัวว่า สายยาวไปนะครับผมมาปรับสายที่ บนหัวเขา เพื่อจะให้เหล็กปากอยู่ในตำแหน่งที่ อยู่ตรงมุมปากพอดี ตำแหน่ง ที่เราจะรู้ว่าเหล็กปากอยู่ตรงมุมปากคือ มองที่มุมปากม้าจะมีลักยิ้มนะครับหมายถึงว่า เขาจะย่นขึ้นมานิดนึงถ้าเขาย่นขึ้นมานิดนึงจะ ไอ้เหล็กปากจะวางอยู่ในตำแหน่งที่ เหมาะสม ทีนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เวลาจะสวมเหล็กปากถ้าม้าไม่ยอมจะทำยังไง นะครับเนื่องจากที่ผมเล่าเมื่อกี้ว่า ตำแหน่ง ที่ มุมปากม้า จะไม่มีฟัน เพราะฉะนั้นถ้าม้าไม่ยอมอ้าปากนะครับเราสอดนิ้วชี้เข้าไป สอดนิ้วชี้เข้าไปที่มุมปากแล้วไปกดลิ้นเขา นะครับเนื่องจากว่าเขาไม่มีฟันเราก็ไม่เป็นอันตราย พอกดลิ้น ม้าก็จะอ้าปากแล้วเราก็จะใส่เหล็กปากเข้าไป ทีนี้ วันนี้ ผมยังฝึก ใส่เหล็กปากแต่ว่าการจูงยังไม่กระทบกระเทือนที่เหล็กปากเลยนะครับ จูงยังเป็นขุมจูงอย่างเดิม ผมเพื่อให้เขาชิน นะครับผม จูงเขา ไปมา วันนี้ไม่ได้จูงไกลเนื่องจากว่าต้องการให้ผ่านกล้องบ่อยๆเพื่อเพื่อนๆจะได้เห็นว่าลักษณะ การฝึกม้า ขั้นตอนนี้เป็นอย่างไร การฝึก ครั้งแรกและลำดับ ใดก็แล้วแต่ที่เป็นครั้งแรก นะครับอย่าฝึกนาน ผมฝึกฟักแฟงเท่านี้เองครับแค่จูงไปจูงมา แล้วก็ให้เขาชินกับ เหล็กปาก ในเมื่อเขาชินกับเหล็กปากผมก็ลองไปกด ใช้น้ำหนักถ่วงบนหลังเขาดูว่า วันนี้มีเหล็กปากด้วยมีอานด้วย เขาจะ ขัดขืนหรือว่าไม่ยอมอะไรไหมในเมื่อเขายอมเรียบร้อย ก็ถอดขุมออก นะครับถอดขุมออก ม้าของลานม้าเขลางจะเข้าใจคำว่าเก่ง นะครับเวลาเขาทำอะไร ผมมักจะพูดบอกว่าเก่ง ถุงทรายที่เคยอยู่บนหลัง ของ ม้าฟักแฟงทุกวัน ผมเอาแขวนไว้ตรงนี้ นะครับ ผมเอาแขวนไว้ที่นี่ ปรากฏว่าไม่รู้ว่าตัวไหน ไปเอามา แล้วมาอยู่ตรงนี้